วันนี้ฉันจะให้เธอไปจัดการปีศาจเจ้ารถไฟนั่น ปีศาจเจ้ารถไฟเหรอคะ ตายแล้ว คือ คือฉันกลายเป็นคนต้องจัดการปีศาจตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ย ก็ฉันจ้างเธอมาจัดการปีศาจ แต่ว่าป้ายประกาศรับสมัครตรงเสาไฟบอกว่าหาแม่บ้านนี่ค่ะ อ๋อ อืม ไม่จริง เขามาจัดการปีศาจเท่านั้นแหละ งั้นฉันส่งเธอไปเลยแล้วกันนะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวค่ะใจเย็นนะคะ เฮ้ย เอา แล้วก็มาบอกกันว่าติดป้ายประกาศรับสมัครว่าตามหาแม่บ้าน ไหนฉันต้องกลายเป็นคนจัดการปีศาจเนี่ย ปีศาจอะไรก็ไม่รู้แล้วปีศาจอะไรอะเฮ้ยโลกใบนี้มีปีศาจด้วยเหรอ อาจจะมีก็ได้นะถ้าเขาบอกว่ามีปีศาจ โอเค แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ยรางรถไฟเหรอ รางรถไฟเก่าๆแบบนี้ ฉันว่ามัน เอ๊ะ เฮ้ย เมื่อกี้นี้มัน เจ้าปีศาจเหรอ ตัวใหญ่ๆแบบนั้นต้องเป็นปีศาจแน่เลย แล้วเจ้าพวกนี้นี่คือใครเนี่ย เออหวัดดี พวกเธอชื่ออะไรกันเหรอจ๊ะ เราคือแมงมุมขยุ่มหัวใจ ขยุ่มทำไมไม่มีใครบอกเราต้องขยุ่ม เอาเอาเอาแมงมุมไม่มีใครบอกต้องขยุ่ม ได้งั้นแกก็เสร็จฉันและเจ้าแมงมุม เอ้ย นี่แน่นี่แน่ฉันสู้ด้วย ถึงฉันต้อง ฉันตั้งใจจะสมัครเป็นแม่บ้าน แต่จริงๆอาชีพเก่าฉันคือรปภนะฉันบอกไว้ก่อน ว้าจริงเหรอหูว่าแล้วหมัดหนักจังเลยอ่ะ นี่แน่ นี่ นี่แน่ เรียบร้อย เป็นไงล่ะเจ้าแมงมุม ฉันบอกแล้วว่าอาชีพของฉันน่ะคือรปภรปภเออพอดีกว่า อันนี้คืออะไรล่ะเนี่ย เราต้องคราฟประตู portal เพื่อใช้ portal สินะ ได้เลย แหม คือ ใครจะไปรู้นะคะ เป็นแม่บ้าน <laughs> จะต้องมาวางประตู portal ไปกันดีกว่าจ้า เออ เรามาอยู่กันที่ไหนอีกแล้วเนี่ย ตายแล้วชีวิตฉันต้องผจญภัยกับอะไรแบบนี้อีกเยอะมากมายวะเนี่ย แถมมืดๆแบบนี้มีเจ้า monster อยู่ตรงนั้นด้วยหวัดดีจ้ะเจ้าซอมบี้ โอเค แกจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมเจ้าปีศาจ ได้ ถ้าตามที่เอ่อเจ้าคนนั้นบอก เราจะต้องต่อสู้กับเจ้าปีศาจตรงเมื่อกี้สินะ ได้เลย ฉันบอกไว้เลยนะ ถึงใจฉันน่ะจะเตรียมมาสมัครแม่บ้าน แต่เรื่องต่อสู้อ่ะฉันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว <laughs> เสร็จฉันแน่ เดินตามทางนี้ไปเราอาจจะเจอบ้านก็ได้ ถ้าไม่มีบ้านเขาไม่ทำทางหรอกจริงไหม นี่ไง เจอบ้านแล้ว ไหนดูซิว่าข้างในบ้านมีอะไรให้เราได้ขโมยได้จุ๊บได้จิบได้จับบ้าง ไหนดูซิ ฮึบ อ่า มีของอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย เสร็จฉันแน่เจ้าแมงมุม นี่ไง มาแล้ว แอบอยู่นี่นี่เอง นี่แน่ ฉันไม่กลัวแกหรอกนะ ฉันจะบอกให้ เพราะว่าพอดีฉันได้ดาบแล้วยังไงล่ะ นี่ นี่ นี่ไงเรียบร้อย กินข้าวอัพเลือดตัวเองแบบสบายใจเฉิม แปลว่ามีกล่องตรงนี้ บริเวณใกล้ๆนี้จะต้องมีกล่องอีกแน่นอน นี่ แถวนี้แมงมุมเยอะมากเลยนะเนี่ย ตายแล้ว สงสัยที่นี่เขาไม่ค่อยได้ฉีดไบก้อนกันแน่เลยอะ เออ ตรงนั้นมีป้อมข้างบน เราลองขึ้นไปดูดีกว่านะ ว่าข้างบนนั้นจะมีอะไรบ้าง ไปเร็วเข้าไปเร็วเข้า ไหนดูสิ ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน อึ๊บ ไหน อ่า ข้างบนมีกล่องจริงๆด้วย ไหนดูซิว่าข้างในกล่องมีอะไร โห แยงมุมเยอะมาก นะ เขาให้ลูกธนูเรามาโคตรเยอะเลยทุกคน หกสิบสอง ดอกเนี่ย น่าจะได้ใช้ประโยชน์แน่ๆ แถมยังให้กล้องส่องทางไกลมาด้วย ขออนุญาตส่องนะจ๊ะ อืม ตรงนั้นเหมือนจะมีซากอารยธรรมอะไรแปลกๆ แล้วก็ตรงนั้นมีไฟ เฮ้ย น่าสนใจนะ ฉันว่า ตรงนั้นต้องมีอะไรแน่ๆ เราไปดูกันดีกว่า ไหนดูซิว่าตรงนี้มีอะไร แต่ดูทรงตรงนี้น่าจะมีแค่กล่องนะ เรารื้อกล่องได้ อ่า ได้เพชรอีกแล้ว ถ้าได้เพชรบ่อยๆแบบนี้ก็ดีสิ หวานเลยแบบนี้หวานเลย เราต้องจัดการเจ้าปีศาจตัวนั้นได้แน่ ฉันได้ยินเสียงแมงมุม เจ้าแมงมุมสนใจไหม มาสู้กันสู้กัน แต่ตัวนี้ดูเป็นแมงมุมปกติจังเลยนะ คงจะไม่ใช่เจ้าลูกสมุนแน่ ไป เราต้องไปดูซากอารยธรรมอีกที่หนึ่ง อ่า นี่ไง มาเลย นี่สิหน้าตาของเจ้าลูกสมุน มามะ มามะ อืม อืม ไม่ดรอปอะไรด้วย ไหน ทางนี้ไง ทางที่เราต้องไปดูซากอารยธรรมนะ ฉันว่ามันต้องมีอะไรอยู่ตรงนี้แน่ๆ นี่ไงเจ้าแมงมุม หวัดดี อืม อืม ลูกสมุนแกเยอะจริงๆนะ เจ้าปีศาจรถไฟเนี่ย ไหนดูสิ ในกล่องมีอะไร อ่า ในกล่องมีของเอาไว้ให้เราได้ใช้สอยกันแล้วทุกคน แบบนี้เนี่ย เราต้องเอาของไปทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์แน่ๆ นี่แหละ นี่แน่ ฮะ เป็นอะไรอ่ะ ฮุส อึ๊บ นี่แน่ เรียบร้อย ฮะ หมอก หมอก ท ท ทำไมอยู่ดีๆหมอกก็ลง แบบนี้ไม่ดีแน่เลย เออ หวัดดีจ้า มาเลย นี่เจ้าปีศาจแมงมุมขยุ่มหัวใจ เจ้าปีศาจแมงมุมขยุ่มหัวใจ หมอกแบบนี้ นั่นหมูเหรอ หมอกแบบนี้น่ากลัวมากเลยอะ ทำให้บรรยากาศดูแถวนี้มันดูไม่ค่อยดีอะ แต่ฉันว่าน่าจะเป็นหมอกนะ ไม่น่าใช่ควันป่า ฉันได้กลิ่นมันนะ กลิ่นสดชื่น โอเค เราเอาเนื้อมาย่างไว้ที่แคมป์ไฟ นี่แบบนี้ ปุ๊บ ทีนี้ก็แค่ต้องรอ เราจะได้ไปจัดการกับเจ้า รถไฟตัวนั้นกัน เพราะว่าเจ้ารถไฟตัวนั้นเนี่ย ต้องโดนเราบ้างแล้วแหละ แกไม่รอดแน่ จัดการปีศาจเหรอ ฉันจะทำมาเยอะแล้ว แมงมุมแบบนั้นน่ะฉันก็แค่ต้องใช้ยาฉีดยุง ใบก้อนก็แค่นั้นแหละ รอเวลาเมื่อไหร่ไก่จะสุก รอเวลาเมื่อไหร่ไก่จะสุก นี่ไงเรียบร้อยไก่สุกแล้ว เราได้ไก่ออกมากินแล้วนะจ๊ะ นี่ย่างต่อไป มีอะไรยังมีอะไรยังไม่ได้ย่างอีก ย่างย่างไป โอเค ในระหว่างที่เรารอย่าง เราเอาของมาคราฟกันก่อนดีกว่านะ แบบนี้เนี่ยเขาน่าจะให้เราคราฟชุดกันนะ เราจะคราฟทั้งเสื้อเกราะ นี่ไง เราได้เสื้อเกราะมาเกราะหนึ่ง ทำรองเท้าได้ นี่ไงจ๊ะ ทำหมวกได้ นี่ไง แล้วก็ทำกางเกงได้ อ่า แบบนี้นะเจ้าปีศาจไม่รอดแน่ ใช่เลย ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ปลอดภัยแน่ๆ <laughs> ไหนดูซิว่ามันมีอะไรอีก อ่ะ อึ๊บ เรียบร้อย เราได้ไก่มาห้าชิ้น อืม ของแค่นี้จะทำเราเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะ แต่เหมือนเจ้ายายมุมมุมจะไม่พอนะ เราต้องหาเพิ่ม โอเคในที่สุด ฉันก็ได้ยายมุมมุมมาครบแล้ว ทำประตูพอร์ทัลเพื่อไปจัดการปีศาจตัวนั้นเลย ฉันว่าฉันสู้มันไหวนะ จากงานแม่บ้านสู่งานกำจัดปีศาจ <laughs> ช่างดีจริงๆ ใครมันมารบกวนการหลับนอนของฉัน ฉันได้กลิ่นคนบุกรุกที่นี่ <laughs> ฉันรู้นะว่าแกอยู่แถวนี้ <laughs> หมุนโชว์หนึ่งสเต็ป <laughs> โอ้ คือคิดว่าหมุนโชว์แล้วฉันจะกลัว นี่ฉันบอกเลยนะ ตั้งแต่รับสมัครงานแม่บ้านนู่นนี่นั่นที่นี่มาเยอะ เรื่องแค่เนี่ยฉันสู้ได้สบายมากบอกเลย แป๊บหนึ่งนะ ฉันลืมขับ ฉันลืมขับธนูมา นี่ นี่ โอ้ โอ้โห เจ็บ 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 ไม่ไหว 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 ใจเย็นนะ ได้ ถึงฉันไม่มีธนู ฉันก็จำกัด เอ้ย กำจัดแกได้ดิ นี่ ลูกสมุนแกใช่ไหมเนี่ย นี่แน่ อย่ามาทำอะไรเจ้านายของเรานะ อืม ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย ไหน นี่ นี่ ฉันใช้ดาบฟาดแกได้เป็นวันเลย เฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว หลบ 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 เฮ้ย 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 ขอโทษนะคะน้อง ขอโทษนะคะ คือแมลงอยู่ส่วนแมลง พอดีแม่บ้านต้องจำกัดแมลงเป็น เอ้ย กำจัดแมลงเป็นเรื่องปกติ แต่ฉันจะไม่ให้แก กำจัดฉันหรอกนะ โอ้ย ตายแล้ว โอ้ โอ้ เจ็บมาก เจ็บมากพี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แป๊บ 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 แป๊บนึง ฉันขอตั้งสติก่อนไม่ได้เหรอ ไม่ได้ เธอไม่มีสิทธิ์ตั้งสติที่นี่ อ๋อ ขอบคุณ เฮ้ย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 ทุกคนมันพังแผงของหมดเลย เราเราจะวิ่งหนีแบบนี้ตลอดไปไม่ได้นะเนี่ย เราต้องหาวิธีแล้ว เราต้องหาวิธีสักอย่าง นี่ไง ฉันจะสู้ ฉันจะสู้อื้อโอ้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 ลูกเยอะเกิน ลูกเยอะเกิน เอ่อ ไม่ทราบว่าผีรถไฟแบบแกเนี่ย เอ่อคลอดลูกออกมาจากไหนเหรอ
เออฉันก็เบ่งออกมาตามตัวแหละ
โอ้โหคลอดลูกตามตัวเลยน่ากลัวมากเลยอ่ะ ออยออยออยแก แกเบาๆบ้าง คือ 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 แกก็ แกจะโหดร้ายกันเกิน โหดร้ายกันเกิน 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 นี่แหละ นี่แหละ โอ้โอ้โอ้ไม่นะ ไม่นะทุกคน เราจะตายแล้ว โอ้โห ไม่ได้นะ เราจะต้องกำจัดปีศาจตัวนี้ให้ได้
แกไม่มีทางกำจัดฉันได้หรอก
โอ้โอ้โอ้ เก่งกล้าสามารถเหลือเกินนะแหละ
อืมไหนใครหน้าไหนมันกล้ากลับมา ทั้งๆที่แกแพ้ไปแล้วยังจะกล้ากลับมาสู้กับฉันอีกนะ <laughs> ฉันได้กลิ่นคนขี้แพ้แถวนี้ รอบนี้แกก็ต้องแพ้อีกเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs>
แหม จะบอกว่าฉันขี้แพ้อย่างนั้นเหรอ รอบนี้ฉันคงจะแพ้ยากหน่อยนะ เพราะฉันน่ะกลับมาพร้อมของโคตรฟูเลยยังไงล่ะ มาสิ ไหน ว่าใครขี้แพ้ไม่ทราบยะ นี่ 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 เออแกเป็นอะไรอะ
ไม่รู้อยู่ดีๆก็อยากจะหมุนตัว <laughs> แกไม่รอดแน่
แต่ก่อนจะว่าแกไม่รอดนะ ฉันน่ะ ฆ่าแก ไปจน แกเหลือเลือดแค่ครึ่งเดียวละโว้ย นี่แน่ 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 นี่ นี่แน่ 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 เป็นไงล่ะ แค่นี้ฉันก็จัดการแกได้แล้ว ง่ายจะตาย
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เฮ้ย กว่าจะจัดการเจ้านี่ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ แถมเขายังให้ อันนี้คืออะไรอ่ะ หน้ากากอย่างนั้นเหรอ มีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ด้วยอ่ะ แบบนี้แปลว่าเจ้านั่นคงตายจริงๆแล้วสินะ ไหนดูสิ ว่าฉันน่ะสามารถใส่หน้ากากนี้ได้หรือเปล่า ปึ๊บ เรียบร้อย
สวัสดี
หน้าตาเหมือนมากฉันรู้สึก
สวัสดี ฉันคือรถไฟมรณะ
<laughs> เฮ้ย กลับดีกว่า เราจัดการตรงนี้ได้แล้ว แหม การอัปเกรดงานจากอาชีพแม่บ้านไปเป็นนักล่าปีศาจก็ไม่ได้แย่เหมือนที่คิดไว้ ไปกันเถอะ